ไปดูความคืบหน้าหลังจากที่ทางการกัมพูชาส่งตัวคนไทย ซึ่งไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามมายังฝั่งไทย ฝั่งไทยก็เข้าสู่กระบวนการในการคัดกรองอีกรอบหนึ่งว่าสรุปแล้ว คุณเนี่ยสมัครใจไปทำงาน หรือคุณเป็นเหยื่อกันแน่
ครับ
อันนี้ต้องแยกกันนะคะ แล้วพอไปสอบถามจากคนไทยที่เดินทางกลับมาปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลที่เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลสำคัญเลยค่ะ ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละห้องในแต่ละออฟฟิศของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นแบบไหนยังไงเอามาฟังกันคุณผู้ชม ทีมข่าวเนชั่นทีวีตรวจสอบความคืบหน้านะคะ หลังจากที่ตำรวจเขาซักถามปากคำในกระบวนการคัดกรอง หนึ่งร้อยสิบเก้า คนไทยที่ถูกส่งกลับมาจากปอยเปตของกัมพูชา เมื่อ หนึ่ง มีนาคม เข้าสู่กระบวนการ เอ็น อาร์ เอ็ม ของไทยนะคะ กระบวนการคัดกรองเขาเพิ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าร้อยนายค่ะ เพื่อมาซักถามปากคำโดยละเอียด เนื่องจากต้องแยกให้ชัดเจนว่าเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้ร่วมขบวนการ ป้องกันไม่ให้ผู้ร่วมขบวนการแปลงร่างเป็นเหยื่อให้ตัวเองพ้นผิด จากการไปซักถามปากคำเด็กผู้หญิงซึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ เธอให้การว่าเธอตั้งใจไปทำเว็บพนัน แต่พอไปถึงหน้างานกลับถูกให้ไปเป็น คอลเซ็นเตอร์ เธอข้ามไปทางช่องทางธรรมชาติในพื้นที่อรัญญประเทศข้ามไปแล้วมีคนมารับหนึ่งคน จากนั้นคนที่มารับก็พาเธอไปส่งที่ตึกทำงาน แล้วมีการจ่ายค่าข้ามแดนให้เป็นเงิน สามพัน บาท แล้วก็พาเธอเข้าไปในตึกที่พัก คนที่มารับก็หาห้องให้พัก แล้วก็เอาที่นอนมาให้ ตึกที่เธอนอนเป็นเหมือนห้องเช่าติดๆกันมีชั้นเดียว สำหรับคนที่พาเธอมาทำงานให้เธอพักก่อนหนึ่งวัน วันต่อมาให้เธอไปนั่งดูงาน แล้วค่อยเริ่มทำงานจริงจัง เธอได้ค่าจ้างเดือนละไม่เกิน สองหมื่นสามพัน บาท แต่เธอยังไม่ทันได้เงิน เพราะไปทำงานยังไม่ถึงเดือน ทำงานได้แค่สองสัปดาห์ก็ถูกทางการกัมพูชาจับกุมและส่งกลับมาก่อน ที่ผ่านมาเธอบอกไม่ได้คิดหนีเพราะเธอไม่มีเงินสักบาทไม่รู้จะหนียังไง เลยก็ต้องทำงาน ในออฟฟิศที่เธอทำงานนะคะ จะมีคนไทยไม่เกิน ยี่สิบ คน เธอเนี่ยรับบทเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าค่ะ แล้วก็โทรไปหลอกคนอื่นการโทรจากฝั่งปอยเปตใช้โทรศัพท์ได้ปกติทุกอย่าง ส่วนการซักถามปากคำผู้ชายอีกคนหนึ่งนะคะ ถูกจับกุมไปเมื่อ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เขาให้การว่าตัวเขาทำหน้าที่หลอกเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า โดยจะเป็นสายที่หนึ่งนะคะ โทรเข้าไปหลอกประชาชนว่าไอ้ตัวมิเตอร์ไฟฟ้ามันชำรุดนะ เดี๋ยวจะมีช่างไปเปลี่ยน ไม่เสียเงินด้วย จากนั้นก็จะโอนสายไปที่สายที่สองค่ะสายที่สองจะหลอกว่าเป็นช่างไฟฟ้า สายที่สองจะบอกว่าเดี๋ยวช่างจะเข้าไปเปลี่ยนมิเตอร์ให้ลูกค้าอยู่บ้านไหม แล้วให้มีการแจ้งเบิกมิเตอร์ไฟฟ้า ในสายที่สองที่ปลอมเป็นช่างจะอ้างว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกไปเอามิเตอร์เดี๋ยวช่างจะไปเอาให้อำนวยความสะดวกเต็มที่คุณผู้ชม หลังจากนั้นต่อสายไปที่สายที่สามคุณผู้ชม สายที่สามจะทำการหลอกล่อเกี่ยวกับเงินประกันหม้อมิเตอร์ สายที่สามจะมีวิธีการพูดเพื่อหลอกให้คนจะมีกลยุทธ์ต่างๆให้เหยื่อเนี่ยเชื่อใจแล้วก็หลงกล การหลอกให้โอนเงินของแต่ละคนจะไม่เท่ากันแล้วแต่ว่าเหยื่อ มีเงินเท่าไหร่นะคะ บางคนอาจจะมีเยอะบางคนอาจจะมีน้อยคุณผู้ชม การหลอกเอาเงินใช้วิธีให้สแกนแอปพลิเคชันที่เป็นตัวดูดเงินค่ะ โดยการส่งลิงก์ไปนะคะไม่ได้ไปโหลดจากแอปพลิเคชัน Play Store App Store พวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วส่งลิงก์ให้อยู่แล้วคุณผู้ชม แล้วแอปพลิเคชันที่ให้สแกน ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าบอสคนจีนเป็นคนหามาให้นะคะ รายงานข่าวระบุว่าจากการซักถามปากคำบางส่วนในหนึ่งร้อยสิบเก้าคนไทยพบว่ามีประวัติอาชญากรรมสิบคนในนั้นมีหมายจับค้างเก่าเจ็ดคนเป็นระดับตัวจี๊ดเลยค่ะเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วยืนยันว่าทั้งหมดไม่ได้ถูกบังคับนะคะแต่เป็นการหางานในโซเชียลแล้วก็ชวนกันไปทำงาน ข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติเข้าไปเป็นแอดมินในออฟฟิศฝั่งปอยเปตข้อมูลเบื้องต้นพบว่า ในหนึ่งร้อยสิบเก้าคนไทยที่ถูกส่งกลับมาคนที่ใส่เสื้อเขียวถูกจับกุมเมื่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์ทำงานอยู่ในตึกสามชั้นคนที่ใส่เสื้อสีฟ้าถูกจับยี่สิบสามกุมภาพันธ์ ถูกจับที่ตึก เค ทู ชั้นเก้าในปอยเปตจังหวัดบันเตียนเมียนเจยค่ะ
สำหรับลักษณะของตึกสามชั้นจากข้อมูลพบนะครับว่าจะแบ่งซอยออกเป็นห้องแต่ละห้องก็จะถือว่าเป็นหนึ่งออฟฟิศและก็แต่ละตึกก็จะมีมากกว่า ยี่สิบ ออฟฟิศ จะมีการหลอกลวงแยกประเภทด้วยนะครับดูมันทำนะฮะคือดูยังไงก็ไม่เหมือนการบังคับ
ค่ะ
เหมือนกับตั้งใจที่จะไปทำงานร่วมกันพอไปไม่ไหวก็อ้างว่าเป็นเหยื่อหนึ่งครับหลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่คือละครแบบแรก แบบต่อมาก็คือหลอกให้ลงทุนหลอก feel แฟนหรือที่เรียกว่า romance scam นะครับทำเว็บพนันก็มีหลอกเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็มีหลอกเป็นกรมบัญชีกลางหลอกขายสินค้าทั้งหมดจะมีล่ามเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ราบสูงที่พูดภาษาจีนได้หรือว่าจีนฮ่อเป็นคนรับคำสั่งจากบอสชาวจีนแล้วก็มาถ่ายทอดคำสั่งให้กับพนักงานคนไทยครับ
สำหรับล่ามจะมีรายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือนนะคะล่ามเนี่ยไม่ต้องโทรไปบอกใครไปหลอกใครทั้งนั้นคุณผู้ชมดูแค่เรื่องของการสื่อสารกับคนไทยอย่างเดียวเลยส่วนคนไทยที่ทำงานเป็น call center จะมีรายได้ประมาณ สองหมื่น บาทแล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นจากการหลอกเงินสำเร็จเคสละ ห้า เปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดไม่พบว่าถูกทำร้ายร่างกาย ทุกคนขยันทำงานดีค่ะ หากใครทำผิดหรือทำงานไม่ได้บทลงโทษจะเป็นการให้คัดสคริปต์ที่ใช้ในการหลอกลวงขั้นต่ำจำนวน สิบ จบเท่านั้นนะคะสำหรับพนักงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยย้ายออฟฟิศหรือข้ามสายไปทำเรื่องหลอกลวงอื่นที่ต้องไปเรียนรู้กันใหม่เพราะมักจะทำยอดได้ไม่ดีอยู่ที่เดิมได้ยอดดีกว่าเพราะชำนาญแล้วคุณผู้ชม ตำรวจมั่นใจว่าการซักถามปากคำจะทำให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าใครทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ้างเพราะส่วนใหญ่ถูกจับมาจากตึกที่ทำงานเดียวกันก็จะรู้ว่ามีใครทำงานอยู่ที่เดียวกันแล้วทำงานด้วยกันบ้างค่ะ